สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูเหรียญหลวงปู่แก้วเกสาโลนะครับ รุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายของท่านนะครับ ปี 2526 ออกวัดหนองพะวานะครับ อายุ 102 ปี มีด้วยกันสองเนื้อนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงทั้งหมดนะครับ จะเป็นลมมันปูออกสีน้ำตาลเข้มนะครับ กับสีที่จะอ่อนกว่านิดนึงนะครับ จริงๆก็เป็นมันปูเหมือนกันนี่แหละครับ แต่ส่วนผสมของน้ำยาเป็นคนละล็อตกันนะครับทำให้เหรียญมีสีที่ออกกระแสสองแบบแบบนี้นะครับ คือออกเหลืองกับออกสีน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะครับ ส่วนบล็อกก็เป็นบล็อกเดียวกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นยัน5นะครับ ระบุวัดหนองพะวานะครับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ยันสวยมากเลยนะครับรุ่นนี้ เหมือนกันนะครับอีกเหรียญหนึ่ง เห็นไหมครับ วัดหนองพะวาอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ ทีนี้มาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่แก้วนั่งพรหมนะครับ เต็มองค์นั่งขัดสมาธินะครับ ด้านข้างฝั่งซ้ายมือเรานะครับ ระบุว่าอายุ 102 ปี พ.ศ. 2526 หลวงปู่แก้วเกสาโลนะครับ เป็นเหรียญประสบการณ์สูงอีกรุ่นของท่านนะครับ โดยเฉพาะด้านเมตตานะครับ ค่อนข้างสูงนะครับเหรียญนี้ เป็นที่นิยมพอสมควรนะครับ เหรียญหลวงปู่แก้วรุ่นนี้นะครับ ทีนี้มาดูการสังเกตเหรียญกันบ้างนะครับ ว่าเหรียญรุ่นนี้เวลาจะดูของแท้ของปลอมเนี่ยจะพิจารณาได้ยังไงบ้างนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ให้ดูที่บริเวณห่วงนะครับ หูเหรียญนะครับ หูเหรียญจะมีลักษณะเป็นวนๆแบบนี้นะครับ เกิดจากการแกะบล็อกนะครับ เป็นลักษณะเป็นวนๆแบบนี้นะครับ ของปลอมทำไม่ได้นะครับ ของปลอมทำไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ จะเป็นวนๆนะครับ จะเป็นลักษณะวนๆอย่างที่ผมวงให้ดูเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับ รอบห่วงเลยนะครับ รอบหูเหรียญเลยนะครับ มาดูอีกเหรียญนึงก็เหมือนกันครับ เหรียญบล็อกเดียวกันต้องเหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นแบบนี้นะครับนี่ขั้นแรกนะครับจุดแรกนะครับ ทีนี้มาดูจุดที่2นะครับ คือตรงรายละเอียดของ องค์หลวงปู่แก้วนะครับ ของแท้เห็นไหมครับ รายละเอียดนะครับ ตรงองค์หลวงปู่แก้วเห็นไหมครับ แววตาลึกนะครับ ใบหูนะครับเห็นไหมฮะเส้นสาย ของแท้เห็นไหมครับ ช่างเขาแกะงานได้ดีนะครับ เขาเน้นรายละเอียดมากๆเลยนะครับช่างสมัยก่อนนะครับช่างปี 2506 นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ พวกนี้ของปลอม ถอดแล้วไม่ค่อยจะติดนะครับไอ้รายละเอียดเล็กๆข้างบนเนี่ยนะฮะที่เป็นลักษณะแบบ การขีดเพื่อทำให้เหมือนว่าเป็นธรรมชาติของริ้วจีวรหรือผิวหนังของ คนที่มีอายุนะครับเห็นไหมครับ ง่ายๆครับ ง่ายๆเลยนะครับ ดูให้คมแบบนี้แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้มาดูใต้พรมบ้างนะครับ ซึ่งเป็นจุดสำคัญเวลาเจอเหรียญสภาพใช้นะครับ มาดูกันนะครับ เห็นไหมฮะ ใต้พรมนะครับเห็นไหมฮะ ข้างใต้จะมีความคม มากๆเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะจะไม่มีรอยสลบแบบปลอมนะครับ เห็นไหมครับคมมากๆนะครับเหรียญ เห็นไหมฮะเส้นสายฝนข้างล่างเห็นไหมครับ มีทุกเหรียญนะครับเดี๋ยวมาดูอีกเหรียญก็ได้นะครับ มีทุกเหรียญนะครับ เห็นไหมฮะเส้นสายฝนนะครับเมื่อกี้ครับ เป็นขีดผงขวางเนี่ยนะฮะ มีทุกเหรียญนะครับ มีทุกเหรียญครับ เห็นไหมฮะรายละเอียดของแก้วก็เหมือนกันครับคมเห็นไหมฮะ มีการแกะใต้พื้นนะครับเป็นเส้น แบบลักษณะการเกลาบล็อกนะครับ เห็นไหมฮะมีขีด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 ตามองค์พระนะครับ ริ้วจีวรนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ พวกนี้ของปลอมถอดไม่ติดนะครับเป็นรายละเอียดสำคัญนะครับ ทีนี้มาดูบริเวณขอบของด้านหลังนะครับ จะมีลักษณะเป็นเสี้ยนวนๆนะครับเห็นไหมฮะ เป็นเสี้ยนนะครับตรงนี้นะครับ ต้องเป็นเสี้ยนคมๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เป็นเส้นคมๆนะครับ หูเจาะนะฮะต้องปิ้นนะฮะปิ้นแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยซ้อนนะครับ ปิ้นเล็กน้อยแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะคีบพวกนี้ฮะต้องเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับตรงขอบ เป็นเหรียญที่ดูง่ายมากๆนะครับ ยิ่งถ้าพี่ๆเพื่อนๆเห็นเหรียญจริงนะครับ จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเส้นที่ขอบตรงนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ดูง่ายมากๆนะครับ ทีนี้มาดูตัวตัดกันบ้างนะครับ ตัวตัดรุ่นนี้ เป็นตัวตัดหยาบนะครับ ตัวตัดหยาบแบบพระหลวงปู่ทิมนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เห็นไหมฮะตัวตัดจะค่อนข้างหยาบ ตัดแล้วมีการหักไปเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวตัดเดียวกันเห็นไหมครับ มันจะเหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวตัดเดียวกันมันจะเหมือนกันนะครับ มันจะเหมือนกันนะครับ ตัวตัดตัวเดียวกันนะครับ ดูไม่ยากนะครับ ดูไม่ยากครับ เห็นไหมฮะตัดแล้วลักษณะตัดแล้วมีการหักไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะตัวตัดเดียวกันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ไม่ยากครับดูเหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญน่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ประสบการณ์ดีมากๆเลยนะครับ รุ่นนี้ เป็นพระที่หลวงปู่บอกว่าถ้าท่านไม่อยู่ ท่านแก้วแทนท่านได้นะครับ หลวงปู่ทิมท่านกล่าวไว้นะครับ โอเคครับ วันนี้มาแนะนำเหรียญดี ของเมืองระยองอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เหรียญหลวงปู่แก้ววัดหนองพะวานะครับ รุ่นสุดท้ายครับ สวัสดีครับ